ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมตอนซานเองนะครับแล้วกลับในเกม Call of Duty Mobile เองนะครับผมเออวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเทคนิคการแต่งปืน PPSh-41 นั่นเองนะผมเป็นปืนที่บอกเลยว่าเป็นปืนสาย เอ็ม จี ที่แบบอ่ายังไงดีทุกคนเป็นปืนที่แบบอ่าระยะยิงเนี่ยคือดีมากๆในสาย เอ็ม จี เลยนะครับผมแบบระยะยิงอย่างเยอะทุกคนสามารถแต่งได้หลายสายมากหลายบิวมากแต่วันนี้ผมจะมาแต่งในรูปแบบของยิงไกลทุกคนดูนะครับผมเออก็ก่อนที่จะไปดูเทคนิคการแต่งปืนผมก็ได้มีตู้ปืนกลับมาขายอีกรอบนะครับผมเป็นตู้ของตัวปืนเฟนิกซ์นั่นเองนะผมนี่นะครับผมผมก็ได้สุ่มไปหนึ่งรอบแล้วนะทุกคนตู้นี้ก็รอติดตามชมนะผมว่าผมจะจัดหรือเปล่าทุกคนเพราะปืนฟินิกซ์เนี่ยก็สามารถเล่นได้หลายซีซั่นอยู่นะทุกคนดูหืมเท่เอาเรื่องนะทุกคนนี่เห็นไหมคือปืนฟินิกซ์เนี่ยมันสามารถเล่นได้มันอยู่ได้หลายซีซั่นนะทุกคนเออง่ายๆแล้วปืนมันก็ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับผมก็รอดูนะผมว่าผมจะมาจัดหรือเปล่านะครับก็ของในตู้เนี่ยจะมีตัวของปืนฟินิกซ์นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของตัวละครนี้นะผมบอกเลยว่าโคตรเท่ทุกคนเออแล้วจะมีตัวของปืน เอ็ม สี่ แอล เอ็ม จี นั่นเองนะครับผมเน่ แล้วก็จะมีตัวของท่านะผมเป็นท่าตัวนี้นะนี่ถือปืนออกมาใครเขาใช้ปืนกันไม่เอานี่เขานี่คนจริงเขาใช้หมัด โอ้โหโคตรตึงแล้วจะมีตัวของระเบิดสติ๊กอ่า sticky bomb นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีตัวของ เอส เอ็ม อาร์ เอส นะครับแล้วก็จะเป็นตัวของ calling card เองนะครับผมแล้วก็เป็นตัวอ่าสเปรย์นั่นคนเป็นสเปรย์ระดับ legendary ที่สามารถขยับได้นะครับผมแล้วก็เป็นรถนะครับผมเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะทุกคนแล้วก็จะเป็นมีดอย่างสุดท้ายนะผมนี่ก็รอติดตามชมนะผมว่าผมจะมาจัดหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็วันนี้ตัวเกมได้มีการอัปเดต patch นะเองนะครับผมได้มีการ buff nerf ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเออก็อย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยนะผมเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปปืนที่ถูก buff ถูก nerf ให้ทุกคนดูนะครับผมเนี่ยเป็นรูปตัวนี้เลยนะผมสำหรับปืนที่ถูก buff และถูก nerf เองนะครับผมแล้วก็เป็นปืนที่จะเข้ามาใหม่ด้วยนะคนปืนที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยเป็นตัวของปืน เจ เอ เค สิบสอง เองนะผมเป็นปืนสายลูกซองที่ต้องรออ่าชมกันดีกว่าว่าปืนมันจะดีหรือเปล่านะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของ Scorestreak นะผมเป็นตัวของ Chopper Gunner นั่นเองนะผมเป็นตัวปืนกลที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์นั่นเองนะผมที่เราสามารถยิงเองได้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวของอย่างสุดท้ายนะคนนี่ที่เข้ามาใหม่นะผมคือพานท้ายของตัว เอช บี ไอ สามเป็นของแต่งชิ้นใหม่นั่นเองนะครับผมมาดูทางปืน buff กันดีกว่านะคนปืนที่จะถูก buff เนี่ยจะมีตัวของปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมเออแล้วก็จะเป็นตัวของปืน เอช บี ไอ เอ สาม นะผมที่มาพร้อมกับของแต่งเลยนะคนเออแล้วจะเป็นตัวของปืนคิโลของผมนะครับผม ฮิโร่โดน buff เห็นไหมทุกคนผมว่าแล้วนะครับผมว่าฮีโร่มันต้องโดน buff นะทุกคน แล้วก็จะอย่างต่อไปนะผมคือตัวปืน Peacekeeper เอ็ม เค ทู นั่นเองนะครับผม อย่างต่อไปนะผมคือตัว อาร์ ยู เอส เจ็ดสิบเก้า ยู นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างต่อไปคือตัวของปืน เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะผมคือตัว Lightech เอ เอ็ม อาร์ นั่นเองนะผมของที่ถูก buff มาทั้งหมดเนี่ยเป็นของใน เอ็ม พี ทุกอย่างเลยนะผมก็รอติดตามชมนะเดี๋ยวผมจะเอาปืนที่ถูก buff เนี่ยมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับผมว่าปืนถูก buff มันดีสักแค่ไหนนะครับผมส่วนปืนที่ถูก nerf เนี่ยมีอยู่สองกระบอกแล้วก็อีกอย่างอีกอย่างหนึ่งคือของนะครับผมปืนที่ถูก nerf เนี่ยมีตัวของ Type ยี่สิบห้านะครับผม เอ็น เอ สี่สิบห้านะครับแล้วก็อ่าแนวท้ายนะผมเป็นของใน บี อาร์ คือตัวของแฮกเกอร์นั่นเองนะครับผมคือจะเป็นตัวแบบไว้ hack ศัตรูก็คือจะปิด map ศัตรูนะครับผมเออก็นี่นะผมประมาณนี้นะของที่เข้ามาใหม่ของ buff ของ nerf นะครับผมบอกเลยว่าปืนที่ถูก buff มาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะผมในซีซั่นนี้นะครับแต่ส่วนมากที่ผมเห็นน่ะจะเป็นปืน เอ อาร์ ซะส่วนใหญ่เลยนะทุกคนเออก็รอติดตามชมดีกว่าว่าปืนมันถูก buff มาดีขนาดไหนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ก่อนที่จะไปดูเทคนิคการแต่งปืนนะผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่น ต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by TONZA CH นะครับผม รับทั้งปั๊มเวลปืน ปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจ TONZA CH ได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
มาทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะครับผมนี่เลย skin ที่ผมใช้คือ skin จาก Battle Pass เองนะครับผมเอออันแรกนะผมผมใช้เป็นตัว Monotech Suppressor นะผมเพื่อเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มใน damage นะครับอย่างต่อไปนะผมคือตัวนี้นะผม Barrel Heavy ตัวนี้นะผมจะเพิ่มความแม่นยำนะ เมื่อเล็งยิงนะครับผมแล้วก็เพิ่มใน damage ลดแรงดีดแนวนอนและแนวตั้งนั่นเองนะครับผมอย่างต่อไปนะผมคือตัวไม่ติดพานท้ายนะผมไหนๆแล้วก็อ่ากะจะยิงไกลอยู่แล้ว เราต้องเพิ่มในเรื่องของความไวมาด้วยนะผมไม่นั้นมันจะช้าไปทุกอย่างเลยนะผมเราต้องอ่าไหนๆเราที่แบบจะเอาแบบนิ่งไว้แล้วคนคือแบบเน้นนิ่ง เน้นยิงไกลเป็นเป็นหลักเนี่ยคือถ้าเรายิงไกลได้เนี่ยปืนมันจะนิ่งนะครับผมเออเราก็ต้องเสริมของตัวความไวอะไรพวกนี้ไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะผมคือตัว โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical เองนะผมจะเพิ่มอ่าความแม่นยำนะครับผมแล้วก็ทำให้เราซูมไวขึ้นนะครับ อย่างท้ายนะครับผมคือตัว Max ห้าสิบห้า ราวตัวนี้นะผม ห้าสิบห้า ราว Right Reload นะครับผมก็จะให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำนะครับผมเออเอ้ยเพิ่มไม่ใช่เพิ่มความแม่นยำนะ เพิ่มความเร็ว reload นะครับผมผมพูดผิดนะทุกคนมันจะเพิ่มความเร็ว reload แล้วก็อ่าซูมไวขึ้นนะครับผมแต่ลดกระสุนไปสิบนัดนะครับก็ประมาณนี้นะผมสำหรับของแต่งปืนนะครับก็เดี๋ยวไปดู gameplay กันดีกว่านะว่าปืนจะดีขนาดไหนนะทุกคนก็ไปกัน มาทุกคนเราเข้าในเกมแล้วนะครับผมผมได้เป็นดาวตัวช็อตเฮาส์นั่นเองนะทุกคนเอาคอนดักก่อนเลยโดนไหมโดนไหมไม่มีใครโดนทุกคนมาดิเดี๋ยวเจอปืน PPSh เนี่ยตายหนึ่งป้าโหดูโคตรเอาโคตรสุดเดี๋ยวเดี๋ยว drop shot โชว์ไปหนึ่งทีนี่ขนาดเขาเปิดก่อนนะเนี่ยทุกคนไม่ทันว่ะโอ้สามตัวก็ไม่ไหวนะโหลมาเรื่อยๆเลย โอ้โหยังชอบเลยมากันเรื่อยๆเลยว่ะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวในจุดนี้ในจุดนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเห็นแบบผมไหมเมื่อกี้เขานอนแบบขาชี้ฟ้า ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมเขานอนแบบขาชี้ฟ้าทุกคนเออมาจังหวะนี้เอ้ยในจุดตัวหนึ่งสองตัวโอเคสวยเพื่อนเฮ้ยมาอีกตัวหนึ่งเอาดิไม่ทันอ่ะทุกคนโอ้ผมโดน เอ็ม เอช ไนน์ ลูดอ่ะทุกคนโอ้โหเอาคอนดาก่อนเลยมา เอ็ม เอช ไนน์ เหรอเดี๋ยวเจอปืน พี พี เอส เอช แน่เอาดิดูทุกคนโอ้โหปืนถามว่าปืนมันแรงไหมเนี่ยมันไม่ได้ถือกับแรงมากนะทุกคนในสาย เอฟ จี แต่ว่าปืนอ่ะมันระยะยิงค่อนข้างดีเลยแหละทุกคนเออเหมือนปืนมันบิวคล้ายๆกับพวก พี ดี ดับเบิลยู อะไรพวกนี้ทุกคนคือมันระยะยิงค่อนข้างจะดีนะครับผมดูเห็นปะระยะยิงคือแบบค่อนข้างดีเลยแหละทุกคนดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ้ยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนจุดแล้วอ่ะทุกคนไปรอจุดใหม่ดีกว่ามาดิผมมาเอ้ยตัวหนึ่งตายไปมาอีกเปล่าอีกตัวหนึ่งอีกตัวโคตรเจ็บโอ้โหโดนลาดก่อนนะทุกคนไม่คิดแบบโคตรเจ็บอ่ะเจ็บจัดอ่ะเออแน่แน่จะมาไหนโผล่เปล่านี่ไงตัวหนึ่งตัวหนึ่งเอาดิเอาดิตายไปโดนลูกซองยิงหลังอ่ะทุกคนโอ้เกินไป เกินไปลูกซองยิงหลังเอาดิเอาดิดูทุกคนคือดับ ปืนมันก็ค่อนข้างเล่นใช้ได้อยู่นะทุกคนเออแต่ว่ามันเป็น เอส เอ็ม จี ที่แบบไม่อ่ายิงไกลดีก็จริงนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ค่อยนิ่งมากขนาดนั้นนะครับผมเอาดิตัวปืนไฟมันซาไป ไม่ป้าไม่เป้าโหเดี๋ยวโหโล่บานมีอะไรเยอะแยะครับเนี่ยจะไปเป้าโอ้ยไกลเกินเกือบแล้วเกือบแตกแล้วเอาดิโดนปืนไฟไป ไม่เป้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเขาเกิดทางไหนเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาจะเกิดทางไหนวะคนเฮ้ยอยู่ไหนกันโหล เดี๋ยวแป๊บนึงนะโผล่ไหมไม่โผล่ไม่โผล่อยู่ไหน ไม่มีตัวเอ้ยเดี๋ยวเหมือนจะมีตัวนี้เอาดิเอาดิตายไปมีอีกตัวมีอีกตัวอ้าวหายโอ้โหตายแล้วนี่หว่าโอ้โห ก็นี่เขาเขานอนไงทุกคนไม่เขาตายแล้ว อืมมาเปิด Predator ไปเลยปึ๊บเน้นเน้นเอ้า เอ้า อะไรวะเนี่ย Predator ไม่ระเบิดโอ้ แบบมันต้องเน้นๆแล้วทุกคนเกินไปเปล่า Predator ไม่ระเบิดเฉยเลยยังชอบเลยว่ะทุกคนเอาดิเอาดิโดนเน้นๆไปเฮ้ยข้างบนมันจะมีนี่ไงเอาดิเอาดิโอ้โหเจอ drop shot เข้าไปโคตรสุดโคตรเอาเดี๋ยวนึงนะ reload ก่อนใจเย็นนะจะมาเหรอไหนวะเฮ้ยทำไมเพื่อนตายมาแล้วโอ้โหสองตัวสองตัวเกินไปสามตัวทุกคนไม่ไหวว่ะสามตัวเลยอ่ะเยอะเกินเอาเปิด ยู เอ วี ไปก่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวต้องปาคอนดักก่อนเลยปึ๊บเด้งไปเด้งไปโดนไหมโดนไหมไม่โดนเอ้ยเดี๋ยววันนึงโดนยิงหลังโอ้โหโอ้โหกี่ตัววะเนี่ยทุกคนโอ้โหมาทีนี้มาเป็นขบวนการ Power Ranger เลยทีเดียวเชียวมากันทีละแบบสามสี่คนสามสี่คนนี่เป็นไงล่ะมาคนเดียวก็ตายนะบอกเลย เดี๋ยวนึงนะไปดูไปจุดใหม่เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนโอ้สองตัวโอ้ขาติดโอ้ขาติดเฉยเลยว่ะทุกคนโอ้โหอยู่ดีขาก็ติดว่ะมามาเอาคอนดักก่อนเอาคอนดักก่อนนี่จุดใหม่มารอจุดใหม่รอจุดใหม่เดี๋ยวนึงนะเหมือนจะมีตัวนี่ไงจริงด้วยตายไปโอ้เธอไม้เต็มหน้าเลยเดี๋ยวในจุดในจุดเอาดิเอาดิเอ้ยนึกว่าจะไม่ตายซะแล้วอุตส่าห์เอา scope ลงนึกว่าจะไม่ตายโอ้โห Predator ไม่ใช่ เอ็ม สามนึกว่า Predator ว่ะทุกคนแล้วนึงนะเอาอ่าคอนไปก่อนโอเคคัตเตอร์เพื่อนโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาตรงนี้เอ้ยสองตัวสองตัวเอาดิตายหนึ่งตายสองปะโอ้โหคือแบบกระสุนปืนมันเยอะเลยแหละทุกคนเออเอาดิจะมาทางไหนจะมาหน้าหรือมาหลังจะมาหน้าหรือมาหลังแค่นั้นแหละมาตัวตาปืนไฟมาละเอามาเผาเอามาเผาเลยจังหวะนี้ ผมมาดิเอ้ยตรงนี้มันจะมีตัวเอาดิตายไป ใหม่ไหมเอ้ยกลางเยอะกลางเยอะกลางเยอะจัดกลางเยอะจัดแป๊บนึงนะเอาทางไหนก่อนเอากลางก่อนเอากลางก่อนเอากลางตายมาแล้วโอ้เกินไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะอูหลังหลังมาเยอะหลังมาเยอะเอาดิตายหนึ่งไป มาอีกตัวอีกตัวตายสองไปเอาดิตายสามไปโอ้โหระเบิดด้วยเกือบแล้วเฮ้ยมันมีอีกยังไม่หมดยังไม่หมดเอาดิตายไปนะตายนะแป๊บนึงโอ้ธนูทุกคนปืนไฟก็หมดถูกจังหวะด้วยเกินไปเปล่าโอ้โหหมดถูกจังหวะเกินมาเปิด Predator ก่อนตรงนี้เลยเต็มเต็มข้อนี่แน่เน้นๆทุกคนบอกเลย แหนโอ้ไม่ใช่ Predator ไอ้ จ่าพนมใครวะโอ้โหนึกว่า Predator ตกใจหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมีคนโดดเอาขาสั้นโอ้โหโดดไม่ขึ้นเดี๋ยวหลังก็มาเกือบไปแล้วเอาดิตายไปโอ้โหอยู่ดีก็ขาสั้นเฉยเลยกระโดดไม่ขึ้นได้ไงครับเนี่ยเอ้ยเกินไปเปล่า มาดิมาดิตรงนี้มีตัวโอเคสวยก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์ร้อยห้าสิบต่อสี่สิบสองทุกคนโคตรสุดโคตรเอา นี่ต้นซ่าโคตรสุดอ่ะทุกคนนี่อันนี้ช็อตปืนไฟว่ะ ช็อตปืนไฟเก็บสามเฮ้เรียบร้อยเอาช็อตปืนมาแน่ เอาดิช็อตนี้เก็บกี่ตัววัดจะไม่ได้ตายหนึ่งปุ๊บอ้าวตัวเดียว <laughs> อะไรวะโอ้หลายมีตั้งหลายช็อตไม่หาเอามาโอ้โหเขาเอาไว้ผมแค่ช็อตเดียวเกินไปเปล่าผมก็ได้แต้มนวด สี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า นะคนก็สุดเอาเรื่องนั้นนี่ดูปุ๊บโยนขึ้นไปอะชิบชับชิบชับ ไปทุกคนเดี๋ยวไปดูคิวผมกันผมก็ได้ kill ไปทั้งหมดยี่สิบเก้า kill นะทุกคนโอ้โหเกินไปเปล่า ก็เป็นยังไงบ้างผมกับคลิปผมภายในวันนี้นะครับก็สำหรับผมนะถามว่าตัวของ PPSh เนี่ยเล่นดีไหมก็อ่าอยู่ในขั้นปานกลางไม่ถึงกับดีเวอร์อะไรขนาดนั้นนะผมเพราะปืนเนี่ยมัน ยิงไกลได้จริงก็ดีคือยิงไกล damage ค่อนข้างคงที่นะครับผมเออ damage ค่อนข้างแรงในการยิงไกลนะแต่ว่าในเรื่องแรงดีดอ่าไม่ใช่แรงดีดดิมันต้องเป็นเรื่องแบบควบคุมนะทุกคนเออแรงดีดนี่คือตัดออกไปแรงดีดนี่ก็คือคุมได้อยู่แล้วแต่ว่าเรื่องการควบคุมเนี่ยคือมันจะเป็นการที่มันเหมือนเป้ามันไม่ค่อยเข้าตรงกลางทุกคนคือมันจะวนอยู่รอบนอกนะผมคือมันจะวนไปวงกลมนะครับผมเออมันไม่ค่อยแม่นยำที่จะไปอยู่ตรงกลางนะครับผมมันมีอยู่เรื่องเดียวเรื่องนี้เลยนะครับผมเออถ้าปืนถูก buff มาแบบให้เป้ามันตรงกว่านี้นิดนึงนะผมบอกเลยปืนกระบอกนี้ค่อนข้างจะโกงเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับผมว่าอยากผมทำปืนอะไรแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมไปแล้วบ๊ายบายเฟล
バットメイドイ。
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got.